จ้ะ กลับบ่ได้จ้า
ไปลูกหลานไปโชคดีอยู่ดีมีแฮงเด้อ อย่าจะปาแม่ถึงเด้อลูกเด้อ
จ้ะ
ดีมีแฮงเกิดชาติใดก็เป็นแม่เป็นลูกกันตลอดเด้อลูกหลาน
จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวหนูสิแวะมาหาเรื่อยๆ เนาะ แม่ก็ต้องให้จ้ะ เข้มแข็ง
พระมาบิณฑบาตก็ให้พร ตุ้มบ้านตุ้มเฮือนเด้อแม่ออกเท้า อยู่เฮือนโดนๆ ไปนำลูกนำหลาน เบิดบ้านนี้มีเท่านี้ล่ะ ผู้หนุ่มก็แม่ออกนั่นก็ไปเบิดแล้ว
แม่แม่ก็โชคดี ก็มีแต่คนใครมาเห็น ผู้ใดก็
มาเห็นก็อยากเป็นแม่
หั่นล่ะ อยากเอาเป็นแม่ ผู้ใดก็ฮักก็แพงตัว
ตำรวจมากับเมียมา จักอีหยังอีหยังมาไถรถมื้อหนึ่ง มากับผัว ไปเฝ้าไร่เลยแวะมา วางเดือนเบิดแล้วนี่ล่ะ รอๆ สิเบิดนี่ล่ะ ฟัง เนี่ย บัดนี้ก็เลยแวะมา อีแม่ ว่าซั่น หมู่เขาก็มาซื้อกับข้าวกิน แม่นลูกบ้าน
สวัสดีค่ะ สบายดี มื้อนี้แม่บักปังกะจะไปเยี่ยมยายเฒ่าๆ พี่น้อง อายุบ่แม่น 90 ปีแล้วบ่จ้า เพราะว่าช่วงแม่บักปังขายขนมกะสิไปแวะลาวทุกทิศ วันนี้กะบ่ได้ไปหาลาวโดนเติบแล้วจ้ะพี่น้อง ไปยามใดเห็นลาวก็สิไห้แม่จ้ะพี่น้อง ดูตนดูตนชีวิต ลูกลาวก็บ่มี กะพอได้ไปแวะไปให้กำลังใจลาวเนาะ ตามไปเบิ่งนำกันนะจ๊ะพี่น้อง
ได้
แม่เนาะลูกเอ้ย ป้าแม่ถึงแล้วก็แม่นั่นก็ว่า ลูกสาวเจ้าไปหยังคือบ่คิดว่าซั่น คือมันได้ยินมันเว้ากับกูว่า มันสิไปหาคนสิใช้ดอกใช้เดือน มา ปานนั้นบ่กล้าไป บ่ไปมันคือบ่มาหากู ว่าซั่น คันเว้าแล้วไห้
เออ เขาว่า บ่ต้องไห้ดอกจ้ะแม่ เพราะว่าหนูก็คิดฮอดอยู่ ช่วงนี้ก็โควิดเนาะ สิไปไสมาไสก็ยาก หนูสิไปไสก็ต้องระวัง แม่ก็อยู่บ้านก็ต้องระวังจังซี้เนาะ
บ่ไปไสมาไสแล้วก็อยู่จังซี้แล้วบัดนี้ก็มื้อวันศีลมาหันไปวัด
ค่ะ
ว่า เอ้า แม่ออกเฒ่าจังได๋จังมาได้ ข้าน้อยก็ดันมาเซาจักเทื่อ 11 เทื่อ อันหลวงพ่อตีกลองทางนั้นบ่ทันได้วางค้อน ไปแล้วออกจากเฮือนไปแล้ว เจ้าไปฮอดเอาหมู่เต็มศาลาแล้ว
คิดฮอดอยู่ หนูก็ได้บ่แม่นว่าบ่คิดฮอด แต่ว่าก็คือว่าล่ะแม่เนาะ
คือว่าน่ะหากิน
แม่ แฟนหนูก็เที่ยวไปหาหมอแน่
เป็นจังได๋อีก
ก็ต้องได้กินยาตลอดชีวิตอะแม่ ว่าแม่ไปหาหมอแม่มื้อนี้มีอันนี้มาฝาก นมจ้ะแม่ มีของ นิดหน่อย <laughs> อย่าว่าอยู่ เดี๋ยว
เจ็บในถอนออก เจ็บนอกถอนหนี นอนหลับฝันดีเด้อลูกเด้อ
สาธุ
อยู่ดีมีแฮง กว่าออกนอกบ้าน ให้เจ้าเย็นคุ้มเงินคุ้มคำ ให้เจ้านำเมียบ้านเฮียนซานของเก่าเด้อลูกหลา
สาธุ บ่ต้องไห้ ลูกก็คึดฮอดอยู่
นั่งไปนั่งมามื้อหนึ่ง เมื่อคืนนี้กูนอนบ่หลับ กูคิดเห็นหน้าลูกกูไป
โอ้ แม่นบ่ คือมันรู้ว่าหนูสิมาหาแม่
กูคิดเห็นหน้าลูกกูมันเป็นอีหยังเนาะ อีนั่นก็เลยว่า คันเว้าแล้วไห้ เป็นหยังจั่งไห้ เออ กูคึดฮอดลูกกู
เอาแม่ มื้อนี้พอได้ให้
เอาให้แม่
ข้าวต้มข้าวหนมเนาะแม่เนาะ
อยู่ใส่บาตรก็ลูก
จ้า
อยากให้แม่ใส่บาตร ใส่บาตรนั่น กับข้าวกันเทื่อละ 30 เทื่อละ 50 มันมีหกตัว
จ้า แล้วแต่แม่ พอได้ซื้อข้าวต้มข้าวหนมเนาะแม่เนาะ
เออ เอา
คิดฮอดอยู่
ขนมกันกินผู้นั้น
แต่แม่ก็แข็งแรงอยู่เด้
ไปยากแล้วลูก บ่ บ่คือเก่า
โอ้
เดี๋ยวทาง เดี๋ยวทาง
เดี๋ยวจอบเบิ่งหนูนะ
เออ
โอ้ย
เดี๋ยวทาง เดี๋ยวทาง ซุมื้อบ่ไป ออกไปอยู่นอก บ่ เออ นอนอยู่นี่ เอาเปลมา
คิดฮอดอยู่
มื้อนี้กูสิออก
หาเวลาว่างๆ ก็สิมาเยี่ยมอยู่เด้อแม่ แม่สิมาหาแม่อยู่แม่
ใส่บาตรแล้วก็เลยไปนั่งใกล้ๆ เสาก็เฟียกัน คันบ่ใกล้เสาก็หมู่ดึงขึ้น
จ้ะ แม่ได้จักปีแล้วจ้ะ
96
อ๋อ 96 ปี แล้วบ่ แม่ก็ถือว่าแข็งแรงอยู่เด้
ผู้ใดก็ว่าแข็งแรงเบิดบ้าน มีแต่แม่ผู้เดียวนะ ผู้ใดก็ว่ามีแต่เจ้าผู้เดียว ค้ำบ้านค้ำเมืองเด้อ แม่ใหญ่เฒ่าเพิ่นก็ว่า
แม่ อันบ้านแม่อยู่ไสก็จ้ะ
อยู่เมืองร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด พี่น้องมายามอยู่บ่จ้ะ
บ่ฮู้จักส้นจักหาง
โอ้
แม่สิไปแม่ก็บ่ฮู้ที่
โอ้ บ่ฮู้
มาแต่อายุ 20 ปี
โอ้
มานำผัว
ก็สิไปก็บ่ฮู้ บ่ฮู้บ้าน
ฮู้อยู่ หังบ่ฮู้ทางบ้าน
โอ้
บ่ฮู้ทางไป ฮู้ชื่อบ้านคือเก่าอยู่
จ้ะ บัดนี้แม่มาอยู่นี่ก็บ่มีลูกบ่แม่
บ่ อีพี่ก็บ่ พี่น้องมานำผัว ผัวอยู่บ้านนี้ไป
จ้ะ
อยู่ ก็เลยมานำ
คุณยายลาวบ่มีลูก พี่น้อง มาอยู่นี่ก็ อันผัวแม่ก็ตายแม่นบ่ โอ้ ผัวแม่ก็ตายแล้ว อันนี้ก็เลยบ่ได้ฮู้จักแม่ก็ตอนขายขนมล่ะจ้ะพี่น้อง
เออ
บัดนี้ก็มาแวะ
มาส่งขนม
จ้ะ มาแวะ ก็เลยมาลึงมาเคยกับคุณยายเนาะ ส่งขนมตามร้านก็สิมาแวะประจำ บางปีกายจ้ะแม่ บัดนี้ตั้งแต่ แฟนบ่สบายก็จะบ่ค่อยได้มาแวะ วันนี้ก็หลายเดือนเติบแล้วเนาะแม่เนาะ
เออ หลายเดือน กิน
มีแต่คนคิดฮอดกัน
มีแต่ผู้เอามาให้
เอาให้แม่ก็มีบุญปานนี้ตั๊วจ้ะแม่
ขนมอันนี้ ค่ะ กูนอนบ่หลับสุ กูเป็นหยัง ลูกกูเป็นอีหยังบุ
คือหนูตั้งใจเลยจ้ะแม่
ว่าซั่น
คือหนูตั้งใจว่ามื้อนี้ หนูคิดมื้อวานน่ะ มื้อนี้หนูจะมาหาแม่ซี้ล่ะจ้ะ
เออ แล้วมันพันกัน จิตใจเราไปพันกัน
ความผูกพัน
เออ
จ้ะแม่เนาะแม่เนาะ
บัดนี้ ลูกเจ้าอยู่ไส ลูกอรุณ ลูกสาวกู ลูกสาวหล่ากู
โอ้ ว่าซั่นดอก แม่
มันสิข้องใจอยู่ในหั่นล่ะ
โอ้
ก็สิคิดอยู่ บัดนี้ก็เลยลุกมานั่งเคี้ยวหมาก บ่ทันโดนไก่ขัน กกขันทีเดียวน่ะ เทื่อที่แรกน่ะ ไก่เลยขัน เอ้า
คือต้องไปเอายาอยู่ขอนแก่นทุก 4 เดือน
โอ้
4 เดือนหมดแล้วก็ไปเอา ก็ต้องดูแล
ขอบคุณค่ะ
แม่สุขภาพแข็งแรง อายุยืน
สมพรปากจ้ะ ลูกเอ้ย ไปไสมาไสก็มาแวะแม่แน่ ถามข่าวแม่แน่เด้อลูกหล่ะ แม่เขามาแม่ก็ถามอยู่ แต่อยู่บ้านใด อยู่บ้านนั่นบ้านนี้ เออ อยู่บ้านนั่นบ้านนี้ อันหมู่โตเห็นผู้นั้นผู้นี้บ่ อีอิงวันแหม อยู่หั่นล่ะ เอา มันเป็นหยังคือบ่มาหาแม่ เป็นจั่งใดกันลูกสาวแม่เด้ บ่ บ่ฮู้จัก อยู่หั่นล่ะ มาขอเป็นลูกแม่นี่เป็นหยัง มันเป็นหยังคือว่าจั่งซั้น แม่เลยว่าจั่งซี้
แม้แต่ตำรวจก็ยังมาขอเป็นลูก แม่ก็
โชคดี จั่งใดคือว่าจั่งใด มาแต่ไส มาแต่ไส ไปจั่งใด ถาม ผมมาอันนี้ล่ะ ธุระเสาไฟฟ้านี่ล่ะ ว่าซั่น เขาแจ้งไปหาตำรวจ ผมเป็นเจ้าหน้าที่ พอเหลียวเห็นแม่แล้วหัวใจหักปาบโลด ดีใจหุ้มว่าแต่แม่ เป็นฮักขึ้นหัวใจเลยว่าแม่เอาของเอาลูกว่าซั่น บ่คือกันดอกกับแม่ อันนี้ใส่เสียงมาคุยกับผม แต่ว่า
นั่นล่ะ แม่ก็โชคดีนะจ้า มีแต่คน
บัดนี้ก็
ฮัก
ขอฝ้ายผูกแขน
มีแต่คนอยากมาเป็นลูก
ฝ้ายผูกแขนก็อยู่กับจ้า ก็เลยมาผูกแขนให้ ให้ลูกขอเป็นลูกอีแม่แน่ บุญวาสนาจั่งใดก็ถือกัน
จ้า นั่นล่ะ แม่ก็โชคดี
แม่ยังอยู่บ่ล่ะ เออ แม่ยังอยู่บ่ล่ะลูก แม่ก็ยังอยู่ คันคือไปบ้านคือฮอดแม่ คือฮอดเห็นหน้ามองมองกูบัดนี้พาเมียมาเด้บัดนี้
หนูก็ยังคิดฮอดเนาะคือจะได้ว่า
เออ
คิดฮอดอยู่แม่นบ่ได้มาหนูก็คิดฮอดอยู่แต่ว่าก็
อืม
บ้านก็ อยู่ไกลจักหน่อยเนาะมันบ่ได้อยู่ใกล้พอสิย่างมาหาเนาะบางเทื่อ
อืม เออพอสิย่างมาหากันได้
จ้า บัดนี้ก็ยามมีโอกาสก็คิด
คัน
อยากมาอยู่วันนี้ก็
สิมา คันบ่คันสิมาคันอันนั้นเกินอันนี้แน่
จ้านี่แล้วก็มืดแล้วก็ค่ำ
มันเป็นจั่งซั้นเนาะ แล้วก็ค่ำตื่นมื้อเช้ามากูไปอันนั้น
จ้ะ
มันบ่ได้มาคือเก่ามันขึ้นไปหลายหม้อง
จ้ะอันนี้ก็ดีนะมื้อนี้ก็เลยมีโอกาสมาก็เลยมาแวะจ้ะแม่
พอดีล่ะเฮ็ดอันนี้ไว้ได้ยังอยู่หนึ่ง คิดแหม หาแต่ลูกกูมาว่าซั่น
จ้ะ โอ้แม่เอาไว้ไว้ติ
ตลอดตลอด
แม่คือบ่เอาไว้ไปวัดเด้อจ้ะ
เอาไปแล้ว
บ่ โอ้อันนี้
มี อยู่ในวัดนั่นมีสองพระสามพระประตู
โอ้
เอาไว้แล้วเอาไว้ประตูละสองปอง
โอ
สอง้ผืน
จ้ะเดี๋ยวให้หนูโอ
อันนี้ให้ลูก้เฮ็ดไว้หมู่บ้านนี่
จ้ะ
หาแต่ลูกกูมากูสิเฮ็ดไว้ก่อนผู้ใดมาเอากูบ่ให้กูสิว่าให้ลูกกู
โอ้
บาดหมู่บ้านนี่
ขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณหลายๆจ้ะโอ้ได้ นี่ได้ใส่สีมือแม่ พี่น้อง คุณยายเพิ่นเอาผ้า
เฮ็ดเฒ่า
ขี้ริ้วผ้าเช็ดตีนเนาะผ้าขี้ริ้วให้
อืม แยงคุ้ม
จ้ะเดี๋ยว
ครอบครัวเบิ่งแยง
จ้ะ ว่างๆหนูสิแวะมาหาอีกเนาะ
ผู้เจ็บผู้ป่วยก็ให้ส่วงให้เซา
จ้า
ผู้แม่ก็ให้อยู่ดีมีแรงตลอดไป
จ้าแม่ก็ให้อยู่ดีมีแรงจ้าจ้าเดี๋ยว
เบิ่งลูกเบิ่งเต้าไป
สิแวะมาหาอยู่เรื่อยจ้ะ
ลูกเต้าก็เบิ่งแม่ไป
จ้า สิแวะมาหาอยู่เรื่อยจ้ะ
บ่มีแรงก็ให้ส่วงให้เซาตลอดไปเด้อเฒ่าเดี๋ยวนี้ยายเป็นเจ็บเป็นปวด ส่วงให้เซาในครอบครัวให้มีแต่อันดีอันงามมีแต่โชคอย่างนั้นเด้อนอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสนแบมือไปเรียกแก้วขาล้านมารร้ายอย่ามาเบียดเบียนนอนหลับให้เจ้า ออกนอกบ้านให้เจ้าองค์เงินองค์คำนำเมื่อบ้านเรือนชานของเก่าเด้อลูกหลานเด้
สาธุ
อ ไป
สุขภาพแข็งแรงนะจ้ะ
ค่อยไปค่อยมาเด้อลูกเด้อ
จ้าจ้าโอ้แม่ใส่บาตรแล้วก็จอบ
นั่นเด้อเอาสุข ใช้บาตรอยู่นี่จอบ
เบิ่งรถ
ลูก เออ
โอ้ยแม่
ซุมื้อเขาก็จอบปานใดเด้มื้อนี้จอบ
แม่นบ่จอบเบิ่งรถ
จอบอันลง รถคันใดสิผ่อนๆก็แนม
โอ้
นั่งอยู่เดินหั่นน่ะ
ย
คันใดสิผ่อนๆก็แนมสิไปจอดรถมันเคยไปจอดพู้น อันมันบ่จอดบัดนี้รถก็ไป ก็โดนเติบก็ รถมาก็คันจั่งหนึ่งก็แล่นปืดปืดคันจั่งหนึ่งก็ผ่อนๆมา
โอ้
อันผ่อนมาบัดนี้มันก็ไกลเลยมันก็บ่ลงจอดบัดนี้ โอ้ยลูกกู
โดยความผูกพันเนาะจ้ะพี่น้อง
เออยามใดสิมาน้อเออ
ฮักแพงกัน เราจอบเบิ่งรถว่าสิแม่นรถอิงมาบ่
เออ เออบัดนี้ก็
แม่บักปังเอิ้นชื่ออิงจ้ะพี่น้อง
มา
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่นางให้เด้อ เป็นกำลังใจให้แม่บักปังให้เด้อ
เออ
ขอบคุณค่ะ